กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆทุกคู่ทุกสนามตั้งแต่มวยวันยันห้ายกบอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนามรับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ ดอทคอม เท่านั้น
คลิปวิดีโอที่ได้รับชมดังต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านด้วยครับวันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับผมนะครับตั้มมวยไทยออนไลน์วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับเป็นศึก ONE ลุมพินีเก้าสิบห้าวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับทั้งหมดสิบสองคู่ผมจะมาหยิบยกสามคู่หลักๆให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่ามีคู่ไหนเจอกันบ้างที่ผมจะมาวิเคราะห์ส่วนสำหรับพี่ท่านใดนะครับถ้าไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้อยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากทางหน้าช่องที่ผมได้วางแนวทางให้อยากเข้ามายืนบนเวทีสังเวียนมวยเดียวกันกับผมนะครับขังเข้าง่ายๆเลยครับใต้รูปโปรไฟล์หรือว่า แอท ที ที เก้าหนึ่ง อย่าลืมใส่คำว่านำหน้าด้วยนะครับรับรองว่าไม่ตกเวทีสดชื่นอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกนะครับระหว่างเคียมรันนาปติจะพบกับทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับเคียมรันก็เป็นมวยจากประเทศรัสเซียนะครับก็ถือว่าสถิติถือว่าน่าติดตามมากๆยี่สิบสองครั้งไร้พ่ายนะครับสำหรับเจ้าเคียมรันนาปติในวัยสามสิบปีก็ถือว่าร่างกายยังแข็งแกร่งแข็งแรงคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เราไปดูทางด้านเคียมรันครับอาวุธที่โดดเด่นของทางด้านเคียมรันก็คือลูกหมัดออกได้หนักแรงทั้งซ้ายทั้งขวาครับสถิติที่ชกไว้เนี่ยก็ถือว่ายี่สิบสองไฟต์ไร้พ่ายสามไฟต์หลังสุดในการชกวันก็ถือว่าเก็บชัยชนะมาสามไฟต์ติดครับแล้วก็ได้สัญญามวยวันเป็นคนที่สิบเจ็ดของรายการครับในศึกวันลุมพินีหกแปดครับเมื่อเดือนมิถุนายนปีหกเจ็ดปีที่แล้วนะครับแล้วก็รับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทไปหนึ่งครั้งครับก่อนนี้นะครับก็ทางด้านเคียมรันก็ถือว่าชนะน้องโอฮาม่ามวยไทยมาอดีตแชมป์โลกมวยวันครับก็ถือว่าฟอร์มดีจริงๆครับสำหรับเจ้าเคียมรันตัวนี้มาเจอกับนักมวยไทยของเราเป็นทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับคู่นี้เฟอร์รารี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยสูงยาวประเภทครบเครื่องหลากหลายคู่นี้ถ้าวัดกันจริงๆผมมองว่าลูกหนักลูกแรงอยู่ที่ทางด้านเคียมรันแต่ถ้าความเป็นมวยอาวุธมวยดูเยอะกว่าหลากหลายกว่าก็อยู่ที่ทางด้านเฟอร์รารี่คู่นี้ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ทางด้านมวยไทยของเราทางด้านเฟอร์รี่ดูว่าความหลากหลายอาวุธมวยเนี่ยดูครบเครื่องมากกว่าแต่ต้นๆระวังหมัดให้ดีครับระวังหมัดของทางด้านเคียมรันให้ดีเพราะว่านักมวยฝรั่งเราก็รู้ๆกันอยู่ว่านักมวยฝรั่งมีอาวุธที่เด็ดคือลูกหมัดออกได้หนักแรงทั้งซ้ายทั้งขวาคู่นี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบดูกันแล้วเลทเปิดเนี่ยผมก็มองว่าเคียมรันน่าจะต่อแต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ทางด้านเฟอร์รารี่ทนหมัดได้หรือว่าหนีหมัดของทางด้านเคียมรันได้ผมมองว่าไปปลายถ้าเฟอร์รี่เดินตีเข่าเนี่ยผมก็ยังมองว่าเฟอร์รารี่มีโอกาสชนะทางด้านเคียมรันสูงผมเลยเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเฟอร์รารี่มวยรองครับผมมองว่าต้นๆทำให้พลาดโดนนับโดนน็อกก่อนไปปลายผมมองว่ามีลุ้นมีสิทธิชนะส่วนคู่ที่สองครับที่จะมาวิเคราะห์ในวันนี้เป็นรองคู่เอกครับจะชกกันในคู่ที่สิบเอ็ดระหว่างประตักนินซินบีมวยไทยจะพบกับทางด้าน ฉลามดำสอบุญมิลิตนักมวยไทยเจอกับนักมวยไทยครับทางด้านประตักนินครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็ถือว่าสามไฟต์หลังสุดที่ชกไว้ในศึกวันลุมพินีนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ได้ดีชนะมาสามไฟต์รวดแล้วไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สี่มาเจอกับทางด้านฉลามดำสอบุญมิลิตคู่นี้กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เราไปดูทางด้านประตักนินก็เป็นมวยประเภทสไตล์บู๊หัวจิตหัวใจดีแล้วก็มีลูกหนักลูกแรงส่วนทางด้านฉลามดำนะครับก็ถือว่ามาเปิดตัวไว้ในศึกวันลุมพินีนัดล่าสุดครับก็ถือว่าทำไว้ได้ดีมากๆครับก็เป็นฝ่ายชนะทางด้านสิงห์ธนวัฒน์นะครับนกยีลาดกระบันมาแบบสนุกดูเดือดครับก็ชนะ ที เค โอ ไปนะครับในยกที่สามนะครับและคว้าโบนัสไปได้สำเร็จครับสำหรับเจ้าฉลามดำแล้ววันนี้มาเจอกับทางด้านประตักนินก็ถือว่าคู่นี้มีโอกาสนับน็อกสูงหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ส่วนตัวคู่นี้เลทเปิดน่าจะเป็นที่ทางด้านประตักนินต่อผมก็ยังมองไปที่ทางด้านประตักนินอาวุธมวยอาจจะดูช้ากว่าทางด้านฉลามดำแต่ความทนความอึดความทนหนักแรงคู่นี้ผมมองว่าคู่ขี้สูสีแต่ผมยังมองไปที่หัวจิตหัวใจแล้วก็ความทนของทางด้านประตักนินวันนี้ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสนับน็อกสูงใครพลาดก็มีสิทธิ์ล่วงหล่นผมก็ยังมองไปที่ทางด้านประตักนินต่อด้วยคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ของรายการเป็นคู่เอกของวันลุมพินีเก้าสิบห้าครับระหว่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ จะพบกับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีครับคู่นี้ก็ถือว่ายอดเหล็กเพชรในวัยสามสิบปีก็ถือว่ากำศึกกำชัยมานานครับก็ถือว่าร่างกายดีมากสำหรับเจ้ายอดเหล็กเพชรก็ถือว่าวันนี้มาเจอกับรุ่นน้องอย่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่ช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มดีแล้วก็มีลูกหนักลูกแรงอาวุธเร็วอาวุธหลากหลายด้วยไปดูกันที่ทางด้านยอดเหล็กเพชรครับยอดเหล็กเพชรก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกไม่ว่าจะเป็นต่อยซ้ายเตะซ้ายหรือว่าศอกซ้ายออกได้หนักแล้วก็รุนแรงส่วนทางด้านเจ้าเสือใหญ่ก็ถือว่าอาวุธมวยดูไวดูคล่องแคล่วรวดเร็วแล้วก็มีลูกหนักลูกแรงแล้ววันนี้มาวัดชั้นกับรุ่นพี่อย่างทางด้านยอดเหล็กเพชรว่าวันนี้เจ้าเสือใหญ่จะผ่านรุ่นพี่อย่างทางด้านยอดเหล็กเพชรได้หรือเปล่าคู่นี้ชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์วันนี้ก็มาเจอกันครับหนักแรงทั้งคู่คู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเลทเปิดมาเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านยอดเหล็กเพชรรุ่นพี่น่าจะมาต่อรุ่นน้องอย่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่เพราะว่าการชกในมวยวันเนี่ยประสบการณ์ทางด้านยอดเหล็กเพชรเนี่ยชกมาก่อน ถือว่าวันนี้แล้วก็ได้กระดูกมวยการผ่านมวยเก่าเกมกว่าแล้วก็หนักแรงด้วยคู่นี้โอกาสนับน็อกก็มีสูงส่วนตัวเนี่ยคู่นี้ผมมองไปที่ทางด้านรุ่นพี่อย่างทางด้านยอดเหล็กเพชรความไวอาวุธมวยอาจจะดูเป็นรองรุ่นน้องอย่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่แต่ผมมองความอึดความทนแล้วก็ลูกหนักลูกแรงผมมองว่ายอดเหล็กเพชรหนักแรงกว่าความไวอาจจะเป็นรองสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองทางด้านรุ่นน้องอย่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่แต่ผมมองไปที่ชื่อชั้นกระดูกมวยความหนักแรงของทางด้านยอดเหล็กเพชรผมมองว่าวันนี้ยอดเหล็กเพชรรุ่นพี่จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่ไปได้แต่ก็อย่าลืมครับหมัดมวยมวยวันเป็นมวยนมเล็กเอาแน่นอนไม่ได้ครับอยู่ที่ความอึดความทนใครหนักแรงกว่าใครทนได้มากกว่ากันก็มีโอกาสชนะส่วนใครทนไม่ได้ก็มีโอกาสแพ้สูงครับก็ส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากพี่ท่านนะครับช่วยกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ